แป้งอเนกประสงค์ผสมน้ำนะคะ เอาแบบไม่ค่อยเหนียวนะคะทุกคน สเต็กปลาเนี่ยเป็นเมนูที่ทำง่ายมาก แล้วก็ใช้เวลาเร็วมากนะคะ เป็นคนดังให้ได้ นะคะ สู้นะคะ <chuckles> ไม่อยากเป็นคนดังค่ะ อ่า ไม่อยากเป็นคนดังแบบที่เขาดังนะคะ คุณไทยซันนี่ ขอบคุณค่ะ แค่อยากทำคลิปแล้วมีคนติดตามบ้าง เอ่อ คุยกันแก้เหงาเท่านั้นพอ ไม่ได้อยากเป็นคนดังนะคะ ใครไม่ชอบเลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ ใครที่มีโอกาสผ่านมาแล้วได้ชมนะคะทุกคน ดิฉันไม่ได้เป็นคนดัง ดิ ฉ ดิฉันก็ ได้อยู่นะ <chuckles> ไม่ได้อยากเป็นคนดังนะทุกคน แบบว่าที่เขาดัง ๆ กันน่ะ ไม่ ไม่ใช่เป้าหมายของดิฉันเลยนะคะ ทำคลิปกลัวตัวเองดัง ไม่ต้องห่วงค่ะ ช่องนี้ไม่ได้อยากแบบมียอดวิวเป็นล้าน ไม่ได้อยากมีคนติดตามเป็นล้าน ไม่ได้อยากเป็น Influencer ใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะทุกคน อันนี้คือเรื่องจริง ถามว่ามีคนทักมาให้เราลงโฆษณานู่นนี่นั่นให้ไหม มีทุกวัน รับไหม ไม่รับค่ะ เอ่อ ทำช่องยูทูบก็อยากได้เงินนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากได้นะคะ แต่ว่า อยากได้ให้มันเป็น ให้มันเป็นความคุ้มค่าในชีวิตของตัวเราเองน่ะค่ะ แบบที่เราไม่ได้ทำอะไรเสียเปล่าอะ แบบที่ประเมินค่าตัวเองได้น่ะค่ะว่า ถ้าเราทำอย่างงี้แล้วเราต้องได้กี่บาท พอเราได้แล้วดิฉันก็พอค่ะ ไม่ได้อยากได้มากกว่านั้น ประมาณนั้นนะคะ ก็เลยทำไปงั้นแหละ ส่วนช่องนี้ เพจนี้นะคะ ก็คือชื่อช่องว่า คนอีสานอาหารบ้าน ๆ ทำเหมือนจะดังค่ะ กดติด ตามแล้วค่ะ ไม่ชอบไม่ต้องติดตามก็ได้นะ ไม่ได้อยากเป็นคนดังอะไร <chuckles> เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีคนบอกว่า แล้วทำทำไม <chuckles> ทำเอาสนุก ช่องนี้อะไม่ค่อยมีคลิปเลยนะคะทุกคน ไม่ค่อยมีคลิปเลย ไม่ได้อยากได้ยอดผู้ติดตามใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ แบบว่าใครสะดวกก็กดติดตาม ใครไม่สะดวกก็ไม่ต้องติดตามนะคะ ดิฉันมาจากช่องมาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ ก็คือเป็นช่องหลักของ ของตัวเองนะคะ แล้วก็ ส่วนช่องนี้อะเอาไว้แชร์วิธีการทำอาหารที่มันเกินน่ะทุกคน ถ้าเราเอาทุกคลิปไปลงในช่องมาดามบ้านนาสวีเดน มันเยอะเกินค่ะ ดิฉันก็เลยทำช่องนี้เอาไว้ลงคลิปอาหารเท่านั้นเองค่ะทุกคน มันอาจจะเป็นอาหารแบบที่ไม่ได้มีสูตรให้ทุกคนทำตามอะไรประมาณนั้นนะคะ ให้เห็นว่ากินอยู่ง่าย ๆ แบบ แบบไม่มีวันดังแน่นอน ถ้าทำช่องแบบนี้ก็คือมีคลิปบ้าง ไม่มีคลิปบ้างค่ะ ไม่ได้มีคลิปในทุกๆวันนะคะ ไป เราไปดูวิธีการทำซอสสเต็กแบบน้ำเกรวี่ วันนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนที่อยากทำซอสสเต็กนะคะ เดี๋ยวพยายามทำกล้องให้ดูตอนนี้ตั้งกล้อง สองสาม กล้องเป็นแบบสายวิถียูทูบเบอร์ไปแล้วนะคะทุกคน เราเริ่มจากเอาเนยเค็มลงไปก่อนเลยค่ะ สวัสดีป้าๆแม่ๆที่เข้ามานะคะ อาจจะไม่ได้เห็นข้อความบ้างเล็กน้อยนะ จะเริ่มทำอาหารแล้วค่ะ เป็นมื้อเที่ยงของเรา เมนูวันนี้เป็นเมนูที่ทำจากเห็ดสวีเดนนะคะ ที่หลายๆคนจะมีคอมเมนต์มาตลอดเวลาเลยว่า เอ่อ เก็บเห็ดแล้วเอาไปทำอะไรกิน ในช่องมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ ส่วนใหญ่จะเก็บเห็ดขายค่ะทุกคน เหลือไว้กินน้อยมากเลย แล้ว แล้ววันนี้ก็คือพาทำเมนูจากเห็ด เห็ดแตรดำนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเห็ดราคาแพงและหายากในประเทศสวีเดนค่ะ เราเริ่มจากเอาหอมหัวใหญ่ลงไปผัดในเนย เนยจืดสำหรับทำอาหารนะคะทุกคน สูตรของน้ำเกรวี่ น้ำซอสสเต็กฝรั่งเนี่ย มันเริ่มต้นที่วิธีการเดียวกัน ส่วนผสมคล้ายๆกัน แตกต่าง